I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
คลิปนี้เป็นการเที่ยววันที่สอง ต่อจาก อี พี แรกที่เราใช้เวลาอยู่ที่ Eastin Resort ระยอง หลังจากเช็คเอาท์แล้วจะพาไปเดินเล่นที่หาดแหลมเจริญ เข้าพักที่พักสุดน่ารักราคาเพียงหลักร้อย แล้วจะพาไปทานอาหารทะเลที่หาดแสงจันทร์ ต่อด้วยนั่งชิลริมทะเลที่ร้านฟู้ดทรัคค่ะ
That we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
มา คนสวย เข้าลูกทุกคนต้องเข้าหมดเลย ไม่เป็นไร หนูไปดูทะเลปะ
ช่วงสายๆก็จะมีคนมานั่งเล่นที่หาดแหลมเจริญเยอะเหมือนกันค่ะ
พาเดินตามร่มไม้นนร้อน
แดดกำลังดีทะเลกำลังสวยเลยค่ะ ลมพัดเย็นๆนั่งชิลๆได้ยาวๆ ร้านฟู้ดทรัคก็มีเริ่มตั้งค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ
ทะเลสวยมากเพราะว่าแดดดีวันนี้ ไปพาน้องไปดู
ส่วนน้องนาดามีปัญหากับทรายที่เข้ารองเท้าค่ะ ทำให้เขาไม่อยากจะเดิน ร้องขอให้พ่ออุ้มและ
น้องไม่ชอบให้ทรายเข้ารองเท้าบอกให้พ่ออุ้ม อุ้มไม่ไหวแล้ว ยี่สิบหกโลแล้วมั้งเนี่ย
ยังไม่จบกับปัญหาทรายเข้ารองเท้า
ชีวิตพ่อลูกอ่อน อ่อนมาก ไป พานำไปเลย
ไป ภาระจริงๆเนี่ยรอบหน้าไม่เอามาแล้วนะ
น้องดามาพูดแบบเมื่อกี้กับแม่ไหม นะ ก็แม่อยู่นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนคะ
วันนี้เราจะไป ตรงนี้อยู่ ไรรกนะคะ พ่อพามาเดินทรายแล้วหนูไม่ชอบ
อะไรเนี่ย อู้ มีเล่นน้ำด้วย มองไม่เห็นหรอกลูก น้องจะให้ดูรูปที่ถ่าย มองไม่เห็น อุ้ยน่ารัก ใครตั้งอ่ะ อุ้ยสุดยอด
พ่อ
น่ารักมากเลย เดี๋ยวจะไปเข้าที่พักค่ะ ตอนนี้ออกจาก เขาเรียกอะไรอ่ะ แหลมเจริญเหรอ หาดแหลมเจริญ
ใช่ค่ะ
น้องดาอยู่ซ้ายได้แป๊บเดียว พอซ้ายเข้ารองเท้าน้องดาไม่โอเค ใช่ไหม <laughs> โอเค มา เข้าห้องก็ได้ เข้าห้องก็ได้
Mathiny mom's house เป็นที่พักเปิดใหม่ที่เพิ่งจะเปิดได้ไม่กี่เดือนนี้เองค่ะ ช่วงนี้น้องกำลังสนุกกับการรีวิวห้องพักค่ะ
โอเค
คุณแม่ก็เลยปล่อยให้น้องพูด อาจจะมีวนๆเล็กน้อยนะคะสำหรับภายในห้องพักเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ไว้ให้
มานี่ลูกใกล้ๆแม่หน่อยหอน อ่ะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเข้าห้องก่อนลูก
ปกติทั่วไปพวกแชมพู
มานี่ก่อนน้องดา
สบู่ ยาสระผม ผ้าขนหนู รองเท้าสลิปเปอร์
ยังไม่ได้รับกุญแจเลยค่ะ
ที่นี่ที่นอนนุ่มมากๆนะคะ
ตรงนี้ติดต่อรับกุญแจ
แล้วก็ที่ชอบมากเลยเนี่ย ในราคานี้มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ
พ่อไปติดต่อรับกุญแจก่อน
ส่วนบริเวณ
น้องดาขึ้นบ้านเลยลูก
รอบๆที่พักเนี่ยก็จะมีการตกแต่งไว้น่ารักค่ะ สามารถหามุมถ่ายรูปได้เยอะเลยค่ะ วันนี้ที่เรามาพักเนี่ยเป็นวันธรรมดา ราคาห้องพักอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมอาหารเช้านะคะ
อยู่ในร่มก่อนนะคะเดี๋ยวรอกุญแจมาเปิดก่อน
นี่ก็คือห้องของเราค่ะเบอร์ห้าค่ะ นี่ก็คือห้องของเราค่ะจะมีเตียงสองเตียงค่ะ นี่ก็คือห้องของเรามีกระจกด้วยน่าสวยไหมคะ
<laughs> สวยสิคะ
ให้ดู
อ่าเห็นเท้าแล้วค่ะโอ้แม่เห็นแล้วค่ะมีเท้ามีแผลที่เท้าอ่ะเปิดห้องน้ำให้แม่ดูหน่อยเปิดไฟด้วย
นี่ก็คือห้องน้ำของเราค่ะจะมีชักโครกมีอ่าง
ห้องน้ำกว้างเลย
มีที่ล้างมือแล้วก็ห้องอาบน้ำสุดหรูค่ะมีเครื่องปรับน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะนี่ก็จะเป็นพรมมาเวลาเวลาอาบน้ำเสร็จเราก็จะมาย่ำตรงกลุ่มได้นะคะตรงนี้ก็คือถังขยะค่ะ
ใช่ ห้องน้ำสวย อืม
ธรรมดาธรรมดาเลยแล้วก็มีเตียงสองเตียงด้วยนะคะโอ้โหค่ะพ่อนอนไหน
พ่อนอนเดี๋ยวค่อยเอาเตียงมาต่อกันวันนี้เรามาพ่อแม่ลูกสามคน
ไม่เป็นไรลงเดียวได้
อ๋อหนูนอนเตียงคนเดียวเลยได้เดี๋ยวพ่อกับแม่นอนเบียดกันโอเคได้ปะเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้มีตู้เย็นด้วยน้องดาเปิดซิมีอะไรให้แม่ไหมโอ้มีน้ำเปล่าให้สองขวดอ่ามีชุดโอวัลตินกาแฟ
ทำไมเบอร์ห้าของเราเลยอะ
ก็เราได้กุญแจเบอร์ห้าไงเพราะเราอยู่ห้องห้าเดี๋ยวแม่มาดูข้างนอกสิ
ตรงนี้มีโต๊ะด้วยค่ะ
อันนี้เป็น Wi-Fi เข้าอินเทอร์เน็ตได้ดีไหมน้องดา
เดี๋ยวจะได้เล่นกูบอก
ไว้เล่นเกมอ่าไหนมีอะไรในนั้น
ว่างเปล่า
โอเคว่างเปล่า
แย่ไว้
โอเคได้
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีทีวีแล้วตรงนี้ก็มีโต๊ะกินข้าวค่ะ มีน้ำร้อนให้ด้วยค่ะ
โอเค
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้านะคะ ตรงห้องน้ำจะมีอะไรส่วนหนึ่งที่จะยังไม่ได้รีวิวนะคะ มีผ้า มีรูระบายอากาศแถบตรงนี้มีหน้าต่างด้วย
มีรูระบายอากาศ
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าหน้าต่างนี้มันจะเป็นผงๆนะคะไม่ให้สามารถคนอื่นดูได้
เออ
เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงอาย
ใช่ โอ้ใช่
ผู้หญิงต้องอาย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋า
เอาไว้ใส่ของ
ใช่
อ่าถังขยะน้องดาเปิดน้องดาอย่าไปเอออย่าไปจับหรอกลูกเผื่อมันไม่สะอาด
จ้ะ
ไหน ตรงนี้เป็นอะไร
โคมไฟค่ะ นี่
ค่ะ มีตรงไหนอีกคะ ตรงนั้นก็มีโคมไฟปลั๊กไฟอยู่ไหน สวิตช์ไฟสิ มีไหม โอ้โห อยู่ตรงหัวพอดีเลย โอเค แม่เห็นแล้ว เก่งมาก
ไฟก็จะเป็นสีขาวนะคะ
ค่ะ จบยังคะ จบการรีวิวยังคะ
ยังค่ะ
พอแล้ว
ตรงนี้ก็จะไม่มีไฟนะคะ
จ้า ไม่มีไฟ
ห้ามดูบุหรี่
โอเค ห้ามเลย อันนี้ห้องพักห้ามดูดบุหรี่ แน่ๆ โอเค พอแล้วลูก ใครอะ ใครอะ
ไม่หนูด้วย
<laughs>
แหม
ไปน้องดาเดินไปข้างในกันดีกว่า นำแม่ไปสิ มีอะไรหน้าข้างในเนี่ย ที่นี่มีบ้านหลายหลังเลย นี่มีที่นั่งด้วย
บ้านเหมือนกันเลยอ่ะ
บ้านทรงเดียวกันเลย มีกี่หลังอะน้องดาเฮ้ยตรงนี้ดีจังเลยน้องดาดูดิ น้องดามีโต๊ะให้นั่งด้วยอะดูดิ ดามานั่งนี่ไหม นี่พ่อมาแล้ว
Waiting for the come down. Walk these streets with me. I'm doing decently. Just glad that I can breathe. Yeah.
อยู่ที่หาดแสงจันทร์ค่ะ อยู่ร้านบารมีหอย ดีใจจะได้กินแล้ว ดูรีวิวมาพักหนึ่ง รู้ว่าร้านนี้คนเยอะมาก แต่ว่าเราโทรมาจองก่อน มาช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่อะค่ะ ทางร้านบอกว่าคนเริ่มซาแล้ว คนซาแต่ก็เยอะอยู่นะ อันนี้คือคนซาแล้ว ตอนแรกเรามาวนดูตอนประมาณบ่ายโมงค่ะ รถจอดยาวเลย เราก็เลยถอดใจ กลับไปที่พักก่อนแล้วค่อยโทรมาจองใหม่ ปูก็ได้
อาหารมาแล้วค่ะ หน้าตาประมาณนี้ เรารอประมาณสักสิบกว่านาทีเท่านั้นเองค่ะ
อันนี้หมึกหมึกต้มน้ำดำค่ะ ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่ไหมอะก็เกินช้อนนะ ขอแบ่งแล้วกันจะใหญ่เกิน ก็จะมีไอ้นี่เอาออกเองค่ะ สด ปกติไม่กล้าทานของดิบค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาเลยนะไม่เคยทานเลย แต่กินร้านนี้คือสดค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มเด็ดจริง ไม่หวานมาก อร่อย
รสชาติอาหารโดยรวมก็คือถือว่าดีเลยค่ะ ได้ความสดของวัตถุดิบแต่จะมีแค่บางเมนูเท่านั้นที่รู้สึกว่าจะหวานนำไปหน่อย
ต่อเรียกเก็บค่าเสียหายค่ะ อิ่มแบบจุกเลย
เรากำลังนั่งรถไปที่ลานจอดรถนะคะ เห็นน้องณดานั่งตรงริมเนี่ย แต่ว่าปลอดภัยเพราะว่ารถเขาจะมีที่กั้นสูงๆเอาไว้ให้ด้วย ในกรณีที่จอดรถหน้าร้านไม่ได้เนี่ย ทางร้านเขามีลานจอดรถไว้ให้ลูกค้า แล้วก็จะมีรถรับส่งเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบที่น้ำนั่งอยู่นะคะ สักประมาณสองนาทีก็ถึงแล้วค่ะ
เลยมาจากหาดแสงจันทร์นิดเดียวค่ะ เส้นทางที่เราจะเข้าไปในตัวที่พักนะคะ ก็จะเป็นสะพานแล้วก็ตรงนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นเป็นน้ำก่อยไหมไม่แน่ใจ คิดว่าใช่แหละ เพราะว่าเห็นเป็นป่าชายเลนด้วย เป็นเส้นทาง ที่น่าจะเป็นการศึกษาธรรมชาติหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูข้อมูลมาเนี่ย เส้นทางนี้ค่อนข้างยาวเหมือนกัน เดินได้เป็นกิโลกิโลเลยเป็นสะพานไม้ บางจุดก็จะทำไว้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ แต่รอบนี้ยังไม่มีโอกาสได้เดิน ไว้มีโอกาสจะมาดูอีกทีนะคะ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะ อาหารเช้าจากที่พักค่ะ มีให้เลือกทานระหว่างข้าวต้มกับอเมริกันเบรกฟาสต์ เดี๋ยวหลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว เราจะไปหาอะไรทานเล่นที่หาดแหลมเจริญก่อนที่จะกลับกรุงเทพกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ